ดินแดนป่าสอนลอน สะออนสาวบ้านแต้ งามแท้แลคิ้งไกล
อยู่บ้านตำบลบ้านหันค่ะ
น้ำพรมไหลผ่าน สงกรานต์ภูกุ้มข้าว
ซี่เลยครับ
นมัสการพระเจ้าองค์ตื้อ ลือพระไกรสิงหนาท พระธาตุกุดจอก นามบ่งบอกคือเกษตรสมบูรณ์
มีจานละ50กับจานละ100ค่ะแม่
กุ้ง
กุ้งกับปูค่ะ ไม่เกี่ยว ไม่เห็นชื่อป้ายมันมาทับไว้ แต่ก็โตสูงไงมานี่มันก็เห็นโตสูง
ซื้ออย่างก่อนนี่
กุ้งทอดน้องอิง
อ๋อ เท่าไหร่ครับ
50 บาทจ้ะ เป็นปูสดค่ะ
หม่าล่า
มาพ้อร้านหมู่ หม่าล่าว่าซั่น บ่เคยกินดอก
ร้านนี้ชลบุรีมี
อ๋อ
อยู่ตรงแหลมฉบัง ศูนย์อาหาร
อยู่ในศูนย์อาหารเนี่ย
ใช่ บิ๊กฟู้ด ศูนย์อาหารบิ๊กฟู้ด แหลมฉบัง
ฮะ
มาร้าน
ขายดีบ่
ขายดี ขายดีไหม ยอด 4,000 ทุกมื้อล่ะ
โอ้ เขาให้เสียค่าที่เท่าไหร่
3,000 จนจบงาน
จักมื้อวะ 30 เด้อ
ก็ 30
30 31 32 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบิดวันที่ 5
ยัง 7 มื้อ ขนาดน้ำที่เขาในบ้านมันคือนอนนี่
ไม่อยากบาทเนาะ
ไม้10 บาทจ้ะ
10 บาททุก
สิบแถมหนึ่ง
ฮะ10 บาททุกอย่าง
ไม้ 10 บาททุกไม้จ้ะ ซื้อ10 ไม้แถมหนึ่งไม้ ค่ากระหลายอยู่นั่นค่าติดหลายอยู่
อ๋อ
มาบ้านก็เลยมาเยี่ยมแม่กัน คนอุปกรณ์มา อุปกรณ์มีหลายคน เปิดสองร้านหมดละ แต่ลูกซ้ายขายร้านนึง
อ๋อ
หาเพชร
ลูกน้องได้ครบเลยป่ะที่ไปเป็นลูกน้อง
ไว้เปิดอีกสาขาหนึงกันนะ
ฮะ
ไว้เปิดอีกสาขาหนึงกันไปเราสิมาอยู่น้ำสิไปใส่
<laughs> ตอนเย็นเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ต ใบปอหรือเปล่าไม่รู้ครับ ใบปอที่ขอเวลา ก็มีสวนสนุก ตอนเด็กๆอยากเล่นมากเลยสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์เนี่ย ม้าหมุนหรือว่า เครื่องบินเนี่ยชอบอยากจะเล่นแต่ไม่มีตังค์เล่น
หมาล่าสายโหด หมาล่าสายโหดนะคะอยู่บ้านไหนจากไหน หมาล่าสายโหดจากชลบุรีครับเผ็ด เผ็ดปากโบเผ็ดปากโบเลยค่ะลองได้ทุกอย่างเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดเผ็ดเยอะ กินแล้วจะติดใจ confirm confirm ขอ confirm
วันนี้ถ่ายทำได้ยากลำบากมากครับผม เสียงเพลงก็แทรกเข้ามาจะโดนหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ผมตั้งใจจะกลับมาถ่ายทำแล้วก็สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการทำหม่าล่านะครับ ขั้นตอนการทำการขายการ วิธีทำต่างๆ แต่ เหตุการณ์ไม่เป็นใจครับ คนซื้อเยอะมากแล้วก็ ชุลมุนวุ่นวายมากครับเลยผมก็เลยไม่ได้ ถามรายละเอียดอะไรครับ ก็เลย ได้ถ่ายทำแค่ บางส่วนมา ผมคิดว่าผม จะไปถ่ายทำ ที่ชลบุรีนะครับ ถ้ามีโอกาสจะตามไป ถ่ายทำที่ชลบุรีเกี่ยวกับ การ ทำการขายรายละเอียดในการทำหม่าล่านะครับ วันนี้ก็คงได้แค่นี้ครับ เพราะว่า ขายดีมากเลยครับ ร้านวุ่นวายมากเลย หลอดไฟก็มีปัญหาอีกนะครับเนี่ยกระพริบพริบกระพริบกระพริบอยู่ตรงเนี้ย